Beyond รุ่น Surf สอง Pro นะคะรุ่นนี้เป็น Limited Edition นั่นเองค่ะ มาพร้อมกับการอัปเกรดสเปคที่แรง แรม สาม กิกะไบต์ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์เลยค่ะ มาพร้อมกับ Texture Design ที่เป็นลายน้ำ ห้า เฉดสีค่ะ ครบครันทันสมัยค่ะ
Beyond รุ่น Surf สอง Pro Limited Edition ระบบปฏิบัติการเป็น Android แปดจุดศูนย์ Oreo นะคะ ซี พี ยู ใน Quad Core หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ค่ะ นอกจากนี้ยังรองรับซิม สี่จี ทุกระบบด้วยค่ะ
Beyond รุ่น Surf สอง Pro Limited Edition นะคะรุ่นนี้ครบครันทุกฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็น Face ไอ ดี กับการปลดล็อกด้วยการสแกนใบหน้า หรือจะเป็น Voice ไอ ดี นะคะปลดล็อกด้วยการใช้เสียงนั่นเอง และยังมาพร้อมกับหน้าจอ หก นิ้ว มีความคมชัดนะคะเป็น คิว เอช ดี บวก ไอ พี เอส นะคะ ส่วนแบตเตอรี่ให้ไปเลย สามพัน มิลลิแอมป์ค่ะ
Beyond รุ่น Surf สอง Pro Limited Edition ตัวนี้กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล แล้วมาพร้อมกับไฟแฟลช แอล อี ดี ด้วยนะคะ ส่วนกล้องหลังเนี่ย สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อมไฟแฟลชเช่นเดียวกันค่ะ
Beyond รุ่น Surf สอง Pro Limited Edition ของเราวันนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษให้คุณไปเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับปากกาทัชสกรีนด้วยมี ห้า สี Limited เลย มี White Black Red Pink แล้วก็ Blue นั่นเองค่ะ ราคาปกติเครื่องละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรี Beyond Gift Set เจ็ด ชิ้นไปเลยมูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ประกอบไปด้วยนาฬิกาข้อมือ Power Bank ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์ช่อง ยู เอส บี เสียบชาร์จแบตในรถยนต์ค่ะ ฟิล์มกระจกเคสซิลิโคนที่ตั้งมือถือแล้วก็ iRing ด้วย รวมมูลค่าทั้งหมดนี้ ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท แต่รุ่นนี้ Limited Edition Tiger Shopping จัดให้เลยจ่ายเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ พิเศษกว่านั้นอีกเพราะว่ายกกำลังนะคะให้เลย สอง เท่านะคะรับประกันหน้าจอแตก หนึ่ง ครั้ง ภายใน หนึ่ง ปีเปลี่ยนให้ฟรีแบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะคะ ตัวเครื่องรับประกันอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยค่ะ และมีจำนวนจำกัดจริง ๆ หมดแล้วคือหมดเลยนะคะ ไม่อยากให้ช้าโทรมาสั่งซื้อกับเราเบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
Beyond มากับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะคะ ต้องบอกเลยว่ายกระดับให้เป็นรุ่น Limited Edition โดยเฉพาะเลยนะคะ
อืม ค่ะ
เนื่องจากว่าอัปเกรดสเปคมาแล้วด้วย เป็นสเปคที่มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในการใช้งานเลยค่ะ แบบครบครัน แล้วดีไซน์ของเขาโดดเด่นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมาเป็น Limited Edition ขนาดนี้แน่นอนว่าราคาต้องพิเศษแล้วก็ดีที่สุดที่สำคัญคือคุ้มค่าที่สุดค่ะ
ใช่แล้วนะคะ โปรโมชั่นของเราวันนี้ Beyond รุ่น Surf สอง Pro นะคะ Limited Edition นั่นเองค่ะ รุ่นนี้แล้วก็มาพร้อมกับปากกาทัชสกรีนด้วยมี ห้า สี สี Limited มาก ๆ เลย มี White Black Red Pink แล้วก็ Blue นั่นเองค่ะ ราคาปกติอยู่ที่เครื่องละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรี Beyond Gift Set ให้ไปเลย เจ็ด ชิ้นนะคะ มูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งคุณจะได้ทั้งนาฬิกาข้อมือ Power Bank ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์ค่ะ ช่อง ยู เอส บี เสียบชาร์จแบตในรถยนต์นะ มีฟิล์มกระจกเคสซิลิโคนที่ตั้งมือถือ iRing ด้วยโหเยอะมาก ราคารวมทั้งหมดนะคะคือ ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท แต่รุ่นนี้เป็นรุ่น Limited Edition Tiger Shopping จัดให้เลยจ่ายแค่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้ดีมาก แต่ยังไม่หมดนะคะ พิเศษกว่านั้นยกกำลังสองเลยกับการรับประกันหน้าจอแตก หนึ่ง ครั้งภายใน หนึ่ง ปี เปลี่ยนให้ฟรีแบบไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ตัวเครื่องรับประกันให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยโหคุ้มค่าขนาดนี้นะคะ มีจำนวนจำกัดจริงๆ เพราะฉะนั้นรีบโทรมาหาเรานะคะ เบอร์นี้ค่ะ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
มาดูกันเต็มๆดีกว่า นี่คือ Surf สอง Pro นั่นเองนะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Beyond ซึ่งต้องบอกว่าเป็น Limited Edition ด้วย อย่างแรกเลยอยากจะบอกเขามาพร้อมกับนี่ค่ะ เป็นปากกาทัชสกรีนแบบนี้นะคะ
อืม
แล้วต้องพูดเลยว่าใครที่ได้ใช้ปากกาทัชสกรีนนะ รับรองว่าติดใจแน่นอน เพราะว่าลื่นไหลมากกว่าการใช้นิ้วอีกเลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ใช้ดีมากๆเลย แล้วคุณเห็นไหมแอปเยอะแยะไปหมดเลยดูซิเนี่ยเต็มเครื่องเลย เพราะว่าอะไรรู้ไหมอย่างที่เราบอกว่าตัวนี้เป็น Limited Edition ค่ะนี่
อะฮะ
ROM หกสิบสี่ กิกะไบต์ คือต้องบอกว่านี่คือเยอะที่สุดในช่อง Tiger Shopping เลยก็ว่าได้นะคะ หกสิบสี่ กิกะไบต์ คุณคิดดูคุณอยากจะเก็บรูป อยากจะเก็บคลิป อยากจะโหลดแอปต่างๆ คือใส่ได้เยอะมากเลย แต่ว่าไม่พอค่ะ มาพร้อมกับการประมวลผลบอกเลยว่า Limited อย่างนี้ สเปคแรงมาก แรม สาม กิกะไบต์นะคะ ตัวนี้เพราะฉะนั้นลื่นไหลสุดๆ อย่างแน่นอน ส่วน ซี พี ยู ของเขานะคะ เป็น ซี พี ยู Quad Core หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์นะคะ ตัวนี้แล้วก็ยังรองรับทุกแอปพลิเคชัน เนื่องจากว่าเขาเป็น Android แปดจุดศูนย์ Oreo ด้วยนะคะ อีกหนึ่งอย่างอยากจะให้ดูนั่นก็คือหน้าจอของเขา หน้าจอของเขาดูสิ นี่กว้างมาก หก นิ้วเลยนะคะ แล้วก็ไร้ปุ่ม home ด้วย แล้วความคมชัดของเขาเป็น คิว เอช ดี บวก ไอ พี เอส นั่นเองนะคะ ซึ่งชัดทุกมุมมอง เป็น Full View Display ด้วย คุณอยากจะดูหนังเล่นเกมฟังเพลงดูโซเชียลต่างๆ ตัวนี้ดูได้ทั้งวันด้วยเนื่องจากว่าแบตเตอรี่ของเขาก็ให้มาถึง สามพัน มิลลิแอมป์เลยนะคะ ที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือใส่ได้ สอง ซิมนะคะ แล้วก็รองรับซิม สี่จี ด้วยทุกระบบทุกเครือข่าย ส่วนกล้องหน้าของเขานะคะ กล้องหน้าเนี่ย แปด ล้านพิกเซลเลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับแฟลช แอล อี ดี ด้วยนะคะ แล้วมาดูด้านหลังกันบ้าง กล้องหลังของเขานะคะ สิบสาม ล้านค่ะ สิบสาม ล้านพิกเซลพร้อมไฟแฟลช แอล อี ดี แล้วดูดีไซน์ฝาหลังเห็นไหมสวยมากนี่นี่เล่นแสงเป็นลายน้ำแบบนี้ต้องพูดเลยว่าลายน้ำ
อื้อฮือ
texture แบบนี้นะคะ ดูดีมีระดับจริงๆ แล้วยังมีมาให้คุณเลือกเป็นแบบสี limited อีก ห้า สีนะคะ เพราะฉะนั้นคุณดูสิมี white มี black มี red pink แล้วก็ blue เป็นการไล่เฉดสีแบบ limited เลย เพราะฉะนั้นคุณเลือกเหอะรีบเลือกดีกว่าก่อนที่สินค้าจะหมด เพราะมีจำนวนจำกัด แล้วอีกหนึ่งอย่างที่เราอยากจะบอกเนื่องจากว่าเป็น Beyond คุณมั่นใจในคุณภาพได้เลย เพราะนี่เขามีรางวัลการันตีเป็น Top Brand Award แล้วปี สองพันยี่สิบ แล้วด้วยนะคะ เป็นรางวัลธุรกิจผลิตภัณฑ์ดีเด่นค่ะ
รุ่นนี้นะคะมี Face ไอ ดี ให้ด้วยค่ะ กดด้านข้างแล้วก็ไม่ต้องสไลด์มือเลยนะคะ
อ๋อสแกนหน้ามองอย่างเดียว
มองใช่ สแกนหน้าอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ กดด้านข้าง โอ้โห มาดูนะคะ ไม่ต้องสไลด์ใดๆเลยใช่ค่ะทาร่าพอเข้ามาใช้ด้านในแล้วเดี๋ยวเราจะให้สังเกตดูนะคะ
เนี่ยเข้าได้เลยอ่ะดีจัง
ตัวเลขด้านบนตรงนี้ สี่จี คือรุ่นนี้นะคะรองรับซิม สี่จี ไม่ว่าคุณจะอยู่พื้นที่ไหนในประเทศไทย
อืม
นี่เลยรองรับซิม สี่จี ให้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงนะคะ เราจะเปิดอะไรให้ดูค่ะ นี่ นี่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 อันนี้คือ YouTube นะ แล้วเข้า YouTube ให้คุณดูไหลลื่นได้ดีเลย และสังเกตอะไรไหมว่านี่ Full View Display คือบางคนเนี่ยนะคะที่ใช้จอเล็กอยู่แล้วมีโอ้โหไม่ไม่เป็น Full View ไม่ได้จอใหญ่แบบนี้ดูแล้วไม่ได้อรรถรสนะคะ แต่จอใหญ่แบบนี้ดูแล้วได้อรรถรสกว่าจอเล็ก ต่างกันยังไง เดี๋ยวพาไปดูเทียบกันเลยจอ ห้าจุดห้า นิ้วกับจอ หก นิ้วเห็นไหมคะ มันต่างกันเยอะมากเลยนะ เพราะฉะนั้นรับชมแบบได้อรรถรสลองเปลี่ยนมือถือให้อัปเกรดมาเป็นหน้าจอใหญ่ดีกว่าค่ะ
นี่แล้วจะให้ดูว่าระบบความปลอดภัยของเขามีหนึ่งอย่างคือ Voice ไอ ดี ค่ะ Surf สอง Pro นี่เข้ามาได้เลยเดี๋ยวอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะให้ดูนะคะ
อื ม
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเราจะให้ดูรูปภาพนั่นเองค่ะเอาคุณมาดูรูปกันหน่อยนี่เป็นรูปที่เราถ่ายทิ้งไว้นะอ่ะจากกล้องนี้นี่คือกล้องหน้าแน่นอนขอยอมรับสารภาพด้วยความจริงใจว่าเราแต่งสีให้ขาวนะคะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะว่า อ๋อ
แต่งสีแล้วจะบอกว่าสวยมากเลยอะคือแสงนวลมากดูเหมือนคนผิวดีแอบเป็นโคเรียนิดๆนะอ่ะแต่ว่าแล้วลองมาดูกล้องหลังชัดมากจริงๆ
อืม อืม
นี่คือกล้องหลังที่เราบอกว่า
โอ้โฮ
สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะเนี่ยสวยมากและที่สำคัญคือที่เราชอบอีกหนึ่งอย่างเนื่องจากว่ามีปากกา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะทำอะไรมันจะง่ายมากอย่างอยากจะแต่งรูปแบบนี้
อื ม
อันดับแรกเลยในการแต่งรูปอุ้ยมีเยอะแยะมากมาย คุณจะเลือกเป็นสีก็ได้เห็นไหมอ่ะสีนี้ดีกว่าเนี่ยเป็นประมาณนี้
เลือกสีได้ใช่ไหม?
จากนั้นคุณอยากจะใส่กรอบได้ด้วยมีหลายแบบให้คุณเลือกแบบนี้แบบนี้เห็นไหมแล้วทำได้หลายอย่างคุณอยากจะกลับอยากจะหมุนภาพทุกอย่างทำได้ในนี้หมดเลยค่ะ
เพลินนะ โอ้โฮ นอกจากนั้นนะคะ แหม รุ่นนี้ Limited Edition แน่นอนว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ โอ้โฮ เป็น Limited ก็ต้องของแถมพิเศษด้วยเช่นกัน นี่นาฬิกาใส่อยู่นะคะ และแน่นอนเขาไม่ได้มาแค่นาฬิกาเขาเป็น Beyond Gift Set ให้ไป เจ็ด ชิ้นเลย ทั้งหมดนี้คุณจะได้ไปแล้วก็นี่แน่นอนหลายคนต้องได้ใช้สิ่งนี้นะคะที่เราให้ไป
อ๋อให้มาเยอะมากนะคะ มี power bank ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์มีช่องเสียบยู
ใช่
เอส บี นะคะ ที่ชาร์จแบตในรถยนต์นะคะแล้วก็มีฟิล์มกระจกเคสซิลิโคนที่ตั้งมือถือ
ใช่ค่ะ อืม
iRing คือเยอะมากๆ รวมมูลค่าเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทเลย
ใช่
คือทั้งหมดเนี่ยคุณไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มได้ไปด้วยเลยค่ะ
ใช่ มาดูโปรโมชั่นกันนะคะ ใครที่รอรุ่นนี้อยู่จัดโปรให้แล้วค่ะ รุ่นนี้ Beyond รุ่น Surf สอง Pro Limited Edition นะคะ มาพร้อมปากกาทัชสกรีนด้วยมี ห้า สี Limited ให้คุณเลย มี White Black Red Pink แล้วก็ Blue ค่ะ ราคาปกติอยู่ที่เครื่องละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าเราแถมฟรี Beyond Gift Set ให้เยอะมาก เจ็ด ชิ้นเอาไปเลยค่ะ มูลค่าถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะ ได้ทั้งหมดนี้ไปเลยค่ะ คุ้มจริง ๆ นะคะ ต้องบอกว่าราคารวมทั้งของแถมแล้วเนี่ยปกติเราต้องจ่าย ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทใช่ไหมคะ แต่รุ่นนี้ Limited Edition แหม Tiger Shopping จัดให้คุณราคานี้ค่ะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห แล้วพิเศษยกกำลังสองอีกอย่างหนึ่งคือ นี่การรับประกันหน้าจอแตกให้คุณหนึ่งครั้งภายใน หนึ่ง ปี เปลี่ยนให้ฟรีแบบไม่มีเงื่อนไขใดเลยเลยนะคะนี่อยากจะบอกว่าตัวเครื่องรับประกันให้คุณอีกหนึ่งปีเต็มด้วยนะ และมีจำนวนจำกัดด้วย ถ้าหมดก็คือหมดเลยไม่มีมาอีกแล้วแน่นอนกับรุ่น Limited แบบนี้รีบโทรเถอะค่ะ เบอร์นี้นะคะ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Limited Edition เพราะฉะนั้นสเปคเนี่ยนะคะบอกเลยว่าไม่มีรุ่นไหนเยอะเท่ารุ่นนี้แล้วดูสิ ROM สามแรมเออแรมสาม ROM หกสิบสี่ เยอะมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วดีไซน์สวยมากเห็นไหมเห็นไหมเห็นลายไหมนี่บอกแล้วว่าดี้ไซน์ตัวนี้โดดเด่นนะคะ
นี่เป็นลายนำ
แล้วก็การไล่เฉดสีเนี่ยเป็นแบบ Limited Edition ด้วย คุณมี ห้า สีให้เลือกนะ ซึ่งมีจำนวนจำกัดด้วยคุณไปดูกัน
ใช่ค่ะ
อย่างแรกเลยคือ
อ่ะ
White นั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่าความเรียบหรูดูสวยดูหรูหราคือตัวนี้เลยนะ
อืม ใช่ หรือจะเป็น black นะคะ แต่จริงๆนะ ไม่ว่าจะ white หรือ black นะคะ เขาจะมีลายน้ำให้นะคะ
อืม
ซึ่งลายน้ำเนี่ยยิ่งจับมันยิ่งดูดี ไม่ว่าจะเป็น red ที่เป็นการไล่เฉดสีนะคะ มีความแบบสาวเปรี้ยวขึ้นมา ผู้ชายใช้ก็ดูเท่นะ
หรือจะเป็น pink ก็สวยเห็นไหมจะเป็นความที่แบบเป็นยูนิคอร์นนิดๆนะคะ แล้วก็ยังมี
อืม
ลายน้ำข้างหลังเนี่ยมีให้ทุกสี่จะเป็น
ใช
blue ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ แล้วไม่ใช่สวยดูโดดเด่นแค่เรื่องดีไซน์แต่เรื่องสเปคนี่สิ
อืม ใช่ เพราะว่านี่คือ limited ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหน้าจอต้องใหญ่นี่ หก นิ้วให้ไปเลยค่ะ แล้วแรงด้วยสเปคเขาดีชอบมากเลยแรมสามนะคะ ตัว ROM หกสิบสี่ เนี่ยท้าให้ดูเลยนะคะ ตั้งแต่เปิดช่องมานี่คือรุ่นนี้เครื่องนี้เป็นรุ่นที่ ROM เยอะที่สุดนี่
ใช่ค่ะ หน่วยความจำคือคุณสามารถโหลดแอปพลิเคชันมาเก็บได้เต็มเครื่องเลยดีกว่านะคะ ส่วนความปลอดภัยเนี่ยเป็นระดับสากลนะ มีทั้ง Face ไอ ดี แล้วก็มี Voice ไอ ดี ให้กับคุณด้วยนั่นเองค่ะ
ใช่นะคะโอ้โหกล้องถ่ายรูปก็ดีนะคะ
นี่
กล้องหน้า สิบสาม กล้องหลัง แปด เอาไปเลยใครชอบถ่ายรูปรุ่นนี้ถ่ายรูปดี ยังไม่หมดนี่คือนาฬิกาข้อมือที่คุณจะได้ไปด้วยแน่นอนว่ารุ่นนี้เป็น Limited Edition นะคะ ของแถมก็จะพิเศษหน่อยนะคะ นี่เลยนอกจากที่จะได้นาฬิกาแล้วคุณยังได้อย่างอื่นด้วย เพราะว่าเป็น Beyond Gift Set เจ็ด ชิ้นเลยนะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ใช่ค่ะ
บาทเลยนะ
อ๋อมี power bank ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์ให้กับคุณนะคะ มีช่อง ยู เอส บี เสียบชาร์จในเอ่อเสียบชาร์จแบตในรถยนต์นะคะมีฟิล์มกระจกเคสซิลิโคนที่ตั้งมือถือแล้วก็
ใช่
iRing คือต้องพูดเลยแค่ของแถมเนี่ยมูลค่ารวมก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ
อืม
บาทแล้ว เป็น เจ็ด ชิ้นเลยนะทั้งหมดแต่ว่าให้คุณไปเลย
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องซื้อเพิ่มเติม เพราะโปรโมชั่นของเราคุ้มค่ามากจริงๆค่ะ
มาดูโปรโมชั่นกันนะคะ Beyond รุ่น Surf สอง Pro Limited Edition ค่ะ มาพร้อมปากกาทัชสกรีนด้วยนะคะ มี ห้า สี Limited ให้คุณค่ะ มี White Black Red Pink แล้วก็ Blue ราคาปกติอยู่ที่เครื่องละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมฟรี Beyond Gift Set เจ็ด ชิ้นเอาไปเลยนะคะ มูลค่าของแถมเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท คุณได้หมดนี้เลยค่ะ ซึ่งคุ้มมากเลยนะ ราคารวมทั้งหมดนี้พร้อมของแถมนะคะ จ่ายปกติต้องจ่ายที่ ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทใช่ไหมคะ แต่วันนี้รุ่นนี้บอกแล้วว่าเป็น Limited Edition Tiger Shopping จัดให้เลยจ่ายแค่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ เพราะเรามีความพิเศษยกกำลังสองนี่เป็นการรับประกันหน้าจอแตกให้หนึ่งครั้งภายในหนึ่งปี เปลี่ยนให้ฟรีแบบไม่มีเงื่อนไขเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วรุ่นนี้คุ้มมากอีกอย่างนะ ตัวเครื่องของเรารับประกันให้คุณอีกหนึ่งปีเต็มด้วยนะคะ ต้องรีบหน่อยแล้วแหละ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดค่ะ คือทั้งหมดแล้วก็จะไม่มีมาอีกนะคะ เพราะนี่คือ Limited Edition โทรมาเบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ Beyond รุ่น Surf สอง Pro Limited Edition นะคะ รุ่นนี้เราอัปเกรดสเปคให้แรงแน่นอนค่ะ เพราะแรมสามกิกพร้อม หกสิบสี่กิกะไบต์เลย แล้วมาพร้อม texture design ที่เป็นลายน้ำสวยมาก ห้า เฉดสีคุณเลือกเลยนะคะ รุ่นนี้ครบครันทันสมัยค่ะ
Beyond รุ่น Surf สอง Pro เป็น Limited Edition นะคะ รุ่นนี้ระบบปฏิบัติการเป็น Android แปดจุดศูนย์ Oreo ค่ะ ส่วน ซี พี ยู Quad Core หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองค่ะ แล้วยังรองรับซิม สี่จี ทุกระบบด้วย
Beyond รุ่น Surf สอง Pro Limited Edition เนี่ยค่ะ ครบครันทุกฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็น Face ไอ ดี ปลดล็อกด้วยใบหน้า แล้วยังมี Voice ไอ ดี ปลดล็อกด้วยเสียงค่ะ มาพร้อมหน้าจอ หก นิ้ว และความคมชัดเป็น คิว เอช ดี บวก ไอ พี เอส นะคะ ส่วนแบตเตอรี่ก็ให้ไปเลยค่ะ สามพัน มิลลิแอมป์ค่ะ
Beyond รุ่น Surf สอง Pro Limited Edition กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซล พร้อมไฟแฟลช แอล อี ดี นะคะ ส่วนกล้องหลังเนี่ย สิบสาม ล้านพิกเซลเลยค่ะ พร้อมกับแฟลช แอล อี ดี เช่นเดียวกัน
Beyond รุ่น Surf สอง Pro Limited Edition นะคะ มาพร้อมปากกา touch screen ด้วยมี ห้า สี Limited ให้คุณเลือกค่ะ มี White Black Red Pink และก็ Blue ค่ะ ราคาปกติ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แถมฟรีด้วยกับ Beyond Gift Set เจ็ด ชิ้นเอาไปเลยค่ะ มูลค่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท มีนาฬิกาข้อมือ Power Bank ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์ช่อง ยู เอส บี เสียบชาร์จแบตในรถยนต์ได้ แล้วก็มีฟิล์มกระจกเคสซิลิโคนที่ตั้งมือถือ iRing ด้วยนะคะ ราคารวมทั้งหมดนี่คือ ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทค่ะ แน่นอนรุ่นนี้เป็นรุ่น Limited Edition Tiger Shopping จัดให้จ่ายเพียงแค่ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท พิเศษกว่านั้นค่ะ พิเศษยกกำลังสองไปเลยรับประกันหน้าจอแตกให้คุณ หนึ่ง ครั้งภายใน หนึ่ง ปี เปลี่ยนให้ฟรีแบบไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นแล้วคุ้มขนาดนี้ต้องรีบตัดสินใจด้วยตัวเครื่องรับประกันให้คุณอีก หนึ่ง ปีเต็มด้วยนะคะ มีจำนวนจำกัดจริงๆค่ะ หมดแล้วก็จะไม่มีมาอีกแล้วแหละรุ่นนี้เพราะนี่คือ Limited Edition ค่ะ โทรมานะคะเบอร์นี้ค่ะ ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ ดูกันชัดๆนะคะนี่คือ Limited Edition ดูสิ ดีไซน์เขาสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ยังมาพร้อมปากกาทัชสกรีนที่สำคัญรุ่นนี้นะคะ สเปคเขาดีมาก ดีที่สุดเท่าที่เราเคยขายมาเลยนะคะ สเปคแรงกว่าแน่นอนค่ะ
นี่ค่ะ อย่างที่บอกนี่คือ Surf สอง Pro นะคะ อย่างที่บอกก็คือ Smartphone Limited Edition นะ มาพร้อมกับปากกาทัชสกรีนนั่นเอง
อืม
ซึ่งต้องบอกว่าใครได้ใช้ปากกานะติดใจแน่นอนคือลื่นไหลแบบนี้เลยอะ่ะ
ค่ะ
คือเพราะฉะนั้นเวลาคุณใช้นะมันจะรู้สึกดีกว่านิ้วนั่นเองนะคะ แบบนี้นะ แล้วที่สำคัญนะ อยากจะบอกว่าตัวนี้นะ อัปเกรดมาแล้วแน่นอนว่าเน่
ค่ะ
ROM หกสิบสี่กิกะไบต์คือเยอะมากๆ อันนี้คือเยอะที่สุดใน Tiger Shopping เคยมีมาเลย เพราะฉะนั้นคุณอยากจะเก็บคลิปเก็บรูปถ่ายเก็บแอปพลิเคชันต่างๆ คือโหลดมาได้เต็มเครื่องเลยนะคะ ไม่พอนะ อัปเดตสเปคมาด้วยเป็นแรมสามกิกะไบต์ค่ะ นี่คุณดูสิความแรงขนาดนี้นะคะ ทั้ง ROM ทั้งแรมอัปเกรดมาเยอะขนาดนี้อย่างที่เราบอกเขาถึงเป็นรุ่น limited นั่นเองนะคะ แล้วยังมาพร้อมกับ ซี พี ยู Quad Core หนึ่งจุดสาม กิกะเฮิรตซ์นะคะ และที่เห็นลื่นไหลแบบนี้ เขาเป็นระบบปฏิบัติการ Android แปดจุดศูนย์ Oreo นั่นเองนะคะ แล้วก็หน้าจอของเขาตัวนี้เห็นไหม หน้าจอเขากว้างนะ เพราะว่ากว้างถึง หก นิ้วเลยนะคะ แล้วก็เป็นไร้ปุ่ม home แบบนี้ด้วยนะคะ ความคมชัดของเขาเป็น คิว เอช ดี บวก ไอ พี เอส นั่นเองคือชัดทุกมุมมอง ใครติดซีรีส์อยากจะดูบอลอยากจะดูกีฬาเล่นเกมโซเชียลต่างๆ ตัวนี้คุณลองรับไปเลย แล้วเล่นได้ทั้งวันเพราะแบตเตอรี่ สามพัน มิลลิแอมป์เลยค่ะ ไม่พอยังใส่ได้ สอง ซิม แล้วเป็นซิม สี่จี ด้วยนะที่รองรับ เพราะฉะนั้นทุกระบบทุกเครือข่ายคุณใส่ได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะ ส่วนกล้องหน้าของเขากล้องหน้าตัวนี้ แปด ล้านพิกเซลค่ะ พร้อมกับแฟลชด้วยมีแฟลชข้างหน้าด้วยนะ แล้วกล้องหลังกล้องหลังเนี่ยดูดีไซน์ของกล้องก่อนเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้คือแบรนด์ระดับโลกเลยนะคะ แล้วก็ให้ความละเอียดมาถึง สิบสาม ล้านพิกเซลค่ะ พร้อมกับไฟแฟลช แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะ แล้วดีไซน์ดูสิดูสินี่ชอบแค่ขยับมือนิดเดียวเองอะ
อืมสวยนะ
คือลายเปลี่ยนแบบนี้มันเหมือนแบบขยับได้ตลอดเวลาแบบนี้ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยเขาเป็น texture ลายน้ำแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็มี ห้า สีให้คุณเลือกนะ เป็นแบบไล่เฉดสี Limited Edition เลย มีตั้งแต่ White Black Red Pink แล้วก็ Blue นั่นเองค่ะ เนี่ยสวยทุกสีและที่สำคัญนะ มีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะ แล้วก็ Beyond นะ คุณมั่นใจได้อย่างหนึ่งเลย เนื่องจากว่าเขาเป็นสินค้าคุณภาพ เพราะเขาการันตีด้วยรางวัล Top Brand Award สองพันยี่สิบ นั่นเองค่ะ เป็นรางวัลธุรกิจผลิตภัณฑ์ดีเด่นค่ะ
รุ่นนี้เป็น Limited Edition ใช่ไหมคะ มาพร้อมกับ Face ไอ ดี ด้วยนะคะ คือกดด้านข้างเขาจับหน้าเราเลยไม่ต้องสไลด์นะคะ ให้ดูอีกรอบนึงนะคะ ไวมากนะคะ กดด้านข้างนี่นะคะ มองไปที่หน้าจอสแกนใบหน้าให้เรา นี่คือระบบรักษาความปลอดภัยนะคะและอีกอย่างคุณมาดูตรงนี้นี่ใกล้ๆเลยนี่คือ สี่จี นะคะ แสดงว่ารุ่นนี้รองรับซิม สี่จี ได้ไม่ว่าคุณจะอยู่พื้นที่ไหนในประเทศไทยก็ใช้ สี่จี ได้นะคะ อินเทอร์เน็ตเร็วแรงเลยแหละนะคะอ่ะมาดูนะคะสำหรับหน้าจอใหญ่แบบนี้เราจะให้คุณมาดูกันชัดๆทั้งภาพและเสียงเป็นไงคะ รู้สึกเหมือนกันใช่ไหมว่าอรรถรสในการรับชมภาพมันดีขึ้นเยอะเลยนะคะ
ดีชัดมาก
ใช่เพราะอะไรทาราสังเกตนะ นี่คือเป็น Full View Display เพราะฉะนั้นซื้อมือถือจะต้องเป็น Full View Display อ่านึกไม่ออกเดี๋ยวให้ดูเทียบกับจอเล็กนะคะว่ามันแตกต่างกันจริงๆนะ ห้าจุดห้า นิ้วกับ หก นิ้วเหมือนนิดเดียวใช่ไหม แต่คุณดูจอสิ Full View Display ตรงแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ Limited Edition หน้าจอดีมากเลยค่ะ
แล้วนี่มาพร้อมกับความปลอดภัยอีกหนึ่งอย่างคือ Voice ไอ ดี ค่ะดูนะ Surf สอง Pro แล้วก็เปิดให้เลย
อ๋อ
นี่จะทำให้ดูอีกทีนึงนะคะ นี่ Surf สอง Pro แบบนี้ง่ายมาก
โอ้ ดีจังเลย
ๆใช้เสียงตัวเองเท่านั้นในการเข้าเครื่อง พอเข้ามาแล้วเราอยากจะให้ดูอย่างหนึ่งคือเรื่องของรูปถ่าย นี่คือรูปจากกล้องหลังที่เราบอกว่า
ถ่ายรูปสวยนะ
สิบสาม ล้านพิกเซลคือชัดมากนะ ชัดมากดูสิ ดูสิแสงดีมากแล้วไม่พอค่ะที่เราชอบมากกล้องหน้าคือการปรับของเขาเราแต่งแล้วมันสวยมากปรับทั้งรูปหน้าทั้งสีผิวจะให้ดูว่าปรับแล้วไม่หลอกตานะอันนี้ปรับแล้วสวยวิ้งจริง
อื้อฮือ อืม ค่ะ
ๆนะคะ ไม่พออ่ะอยากจะแต่งรูปให้ดูสักหน่อยนึงเนื่องจากว่าแต่งผิวมาแล้วก็แต่งสีรูปหน่อยมีโทนเป็นวินเทจเป็นขาวดำอ่ะอย่างนี้เห็นไหมเป็นสีอ่อนๆแบบนี้เป็นเข้มๆแบบนี้ก็จะดูสวยเหมือนกันนะนี่แล้วก็ให้ดูว่าใส่กรอบก็ได้แบบนี้นะคะคือไม่ต้องเข้าแอปพลิเคชันนะ
ค่ะ โอ้นี่นี่วินเทจสวย อืม
คือใส่ในนี้ได้เลย แต่งในนี้ได้เลยในแกลเลอรี่เลยค่ะ
ฮาลานะคะแล้วทุกคนมาดูอะไรนี่ นี่คือนาฬิกาข้อมือบอกแล้วว่ารุ่นนี้นะคะเป็น Limited Edition เพราะฉะนั้นของแถมก็ต้องพิเศษด้วยเช่นกันแต่ไม่ได้แค่นาฬิกาข้อมือนะ เพราะว่าเราให้เป็น gift set เลยค่ะ นี่คือ Beyond Gift Set เจ็ด ชิ้น เอาไปเลย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทได้มุได้เยอะมากเลยนะ
โอ้โห คุ้มมาก มีตั้งแต่ power bank ห้าพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะคะ มีช่อง ยู เอส บี เสียบชาร์จแบตในรถยนต์
ใช
มีฟิล์มกระจก
่
เคสซิลิโคนที่ตั้งมือถือ iRing คือครบค่ะ รวมไปถึงนาฬิกาข้อมือที่เราบอกด้วย
เยอะ
เพราะฉะนั้นนี่คือ gift set เจ็ด ชิ้น แล้วมูลค่าของเขานะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท นี่คือของแถมที่คุณไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนั่นเองค่ะ
แต่เรามีโปรโมชั่นสำหรับรุ่น Limited แบบนี้มาดูกัน Beyond รุ่น Surf สอง Pro Limited Edition นะคะ มาพร้อมปากกาทัชสกรีนด้วยมี ห้า สี Limited เลยนะคะ เอาเลือกเลยนะ มีทั้ง White Black Red Pink แล้วก็ Blue สวยทุกสีเลยนะคะ แล้วก็ราคาปกตินี่เครื่องละ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ วันนี้แถมฟรี Beyond Gift Set อีก เจ็ด ชิ้นมูลค่า หนึ่งพันสี่ ร้อยเก้าสิบ บาทให้คุณด้วยสิ่งที่คุณเห็นตรงหน้านะคะ เจ็ด ชิ้นนี้คือได้หมดเลยนะ เยอะมากราคารวมกันหน่อยนะคะ ทั้งหมดนี้รวมของแถมปกติเราต้องจ่าย ห้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท แต่บอกแล้วว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น Limited Edition นะคะ Tiger Shopping จัดให้ราคานี้เลย สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายราคานี้พอ แต่ยังไม่พอพิเศษกว่านั้นนะคะกับการยกกำลังสองความพิเศษให้เป็นการรับประกันหน้าจอแตกหนึ่งครั้งภายในหนึ่งปี เปลี่ยนให้ฟรีแบบไม่มีเงื่อนไขอีกนะคะ โอ้ยคุ้มมากเลยนะคะ แล้วรุ่นนี้นะ ตัวเครื่องรับประกันอีกหนึ่งปีเต็มด้วย มีจำนวนจำกัดค่ะ หมดแล้วก็คือไม่มีมาแล้วนะคะ หมดเลยจริงๆนะ ต้องรีบแล้วแหละ เลือกสีแล้วโทรมาหาเราเบอร์นี้นะคะ ศูนย์สอง สามห้าหนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ค่ะ
โอ้โห
นี
นี่ limited สเปคแรงมากดูสิ
่
ROM หกสิบสี่กิกะไบต์เราดีไซน์ก็สวยอะ
ค่ะ
ดูดิมี
โอ
ห้า สีให้เลือกคือสวยทุกสีจริงๆ
้
จะเป็นสีเข้มก็สวย
ใช่ หรือจะอย่างนี้ อย่างนี้สามสีนี้ก็สวยนะคะ
โอ้
เพราะว่าเขาเป็น limited edition เพราะฉะนั้นเขาจะมีลายน้ำแบบนี้เป็น texture มาให้นะคะ ความสวยของเขาเนี่ย ถือสีไหนก็สวยถึงบอกว่าคุณต้องรีบตัดสินใจ เพราะว่าเรามีจำกัด จำกัดหมายความว่าเป็น limited มันต้องจำกัดจริงๆอ่ะ
มันหมดแล้วหมดเลย นั่นแหละและอย่างที่บอกก็คือ
ใช่
ROM หกสิบสี่กิกะไบต์ไม่ได้มีทั่วไปนะ
ค่ะ
นี่คือเยอะที่สุดในช่อง Tiger Shopping แล้ว
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือความแรงที่คุ้มค่ากับคุณนั่นเองค่ะ รีบโทรเข้ามาที่ Tiger Shopping ศูนย์ สอง สาม ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ค่ะ
อ่ะตอนนี้หมดเวลาของ Beyond นะคะ แล้วเราจะพบกันในสินค้าถัดไป แต่อย่าลืมนะ รีบโทรมาหาเรานะคะ
Tigershopping เพื่อนที่รู้ใจคุณ